สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะจะพามาชม สวนอีกรอบหนึ่งนะคะเพราะว่าตอนนี้ได้ลงผักใหม่ไปแล้วนะคะ เพราะช่วงหน้าร้อนไม่ได้ลงอะไรนะคะ อันนี้เริ่มปลายปลายฤดูร้อนละก็เลยเริ่มมาลงผักไว้บ้างค่ะนี่โตแล้วอันนี้ผักอะไรคะคุณสุรี
กวางตุ้งค่ะ
กวางตุ้งลงไว้เยอะเลย
เออเดี๋ยวพอมันโตอีกหน่อยแล้วค่อยย้ายออก
อ๋อค่ะเหมือนคลิปก่อนๆที่เราทำมาเนอะ
อืม
เนี่ยมันมันปลายฤดูร้อนแล้วเนาะเพราะช่วงร้อนๆเราไม่ได้ปลูกอะไรเลยอ่ะ ตอนเนี้ย ก็อากาศ เริ่มดีขึ้นแล้วเราก็ เริ่มลงผักแล้วค่ะ มี ลงอะไรไว้อีกคะ
มีเป๊ะไข่
มีเป๊ะชัยเดี๋ยวเราไปดูเป๊ะชัยนะอันนี้กวางตุ้งเริ่มโตแล้ว
เขาเรียกอะไรอ่ะประกาศขาวมั้ง
อ๋อเรียกผักกาดขาว
<laughs> เรียกเรียกภาษาโบราณ
เนี่ยพอฝนเอ่อเมื่อวานซืนนี่เนาะฝนตก ก็ อากาศเริ่มจะดีขึ้น เนี่ยก็เริ่ม ผักก็เริ่มโตแล้ว นี่เริ่มเขียวแล้ว
กะเพราโหระพา
นี่มีกะเพรา มีโหระพา ก็เป็นผักจำเป็นสำหรับบ้านเราอะเนาะ เราใช้กันบ่อยๆเดี๋ยวพามาดูเนี่ยนะ กะเพราใบงามแล้วเนี่ย
ดอกเยมิล่าก็มีค่ะ
<laughs> ไหนนี่เยมิล่า
สวยด้วยนะ
เนี่ยมะเขือเริ่มโตแล้วนะใช่ไหมนี่มะเขืออะไรคะ
มะเขือ
มะเขือเนี่ยเริ่มโตแล้วเนี่ย นะ
มะเขือเปราะ
พอ ใกล้ฤดูฝนนี้เราก็เริ่ม
มะเขือเปราะงามมาก
เริ่มปลูกแล้วเนาะ
อยู่กับดอกมะลิ
มะเขือเปราะ ปลูก
มะเขือเปราะค่ะออกดอกแล้ว
ไหนคะ
อืมออกดอกน้อยเดียว
อ๋อออกดอกแล้ว
อืมดอกน้อยเดียว
เออ นี่มีต้นอะไรอีก ต้นมะนาว
มะนาวมีลูกแล้วนั่นไง ลูกมะนาวเห็นไหม
มะนาวมีลูกแล้วช่วงหน้าร้อนเราต้องให้น้ำเยอะหน่อยเนาะ
ไม่มะนาวชอบน้ำ
เออมะนาวชอบน้ำนะ ปลูกไว้สองต้นกันเนี่ยคาดว่าน่าจะพอกิน
สวยเลยไม่ได้
อืม แล้วก็มีต้นอะไรอีก <laughs> อันนี้ คะน้าพันปี ปลูกแล้วก็ เหลือไว้ต้นหนึ่งเนี่ยตัดแล้วเดี๋ยวมันก็จะแตกเรื่อยๆเนาะ <laughs> เป็นคะน้ารุ่นแรกๆเลยอ่ะเดี๋ยว คุณสุรีพามาดูอะไรอันนี้ต้นหูเสือ อ่ะ เอามาดูอะไรอีกคะ
ต้นใจไม่เป็น
นี่ปลูกอะไรไว้อีก
พริก พริกแล้วก็ข้างล่างก็เป็นแปะผักกาดขาว
เออนี่
เรียกโบราณอยู่เรื่อย
ผักกาดขาว
ยังไม่โต
นี่ก็เริ่มโตแล้วเนาะ นะ
โตหน่อยนึงแล้ว
เออเริ่มโตแล้ว เริ่มโตแล้ว นี่เราก็ต้องมา
มันจะพืช
ต้องมาคอยเก็บนะเก็บพวก
ก็มะละกออย่างนี้
พันเอ้พวกอะไรนะวัชพืชออกบ้างเดี๋ยวมันจะแย่งอาหาร นะช่วงนี้อากาศเริ่ม คลายร้อนแล้วปลูกผักก็เริ่มได้ผล มีพริกด้วยนะคะเนี่ย <laughs> ปลูกแซมๆกันไปอย่างนี้ได้เหรอคะ
ได้เดี๋ยวก็พริกมันก็โตขึ้นไป
อ๋อเดี๋ยวพริกนี้เขาก็จะโตขึ้น
เพราะพริกจะอายุยืนกว่าผักนี้
อ๋อเราก็ปลูกรวมกันได้เนาะ
ปลูกได้เดี๋ยวพริกมันก็โตขึ้นไปเรื่อยๆอันนี้เดี๋ยวพอนั้นเราก็ตัดมันก็หมด
อืม อ๋อนี่นี่เริ่มโตแล้ว
ก็จะอยู่พริก
นะ หลังจากฤดูร้อนเราไม่ได้ปลูกอะไรกันเลยเนาะ <laughs> พอปลูกแล้วมันก็
ร้อนไม่ค่อยอยากปลูก
อืมร้อนไม่อยากปลูก มันเราปลูกแบบบ้านๆนะเนาะไม่ไม่มีอะไรนะเขาเรียกอะไรนะที่บังแดดนะเนาะ
แปลงมันเล็ก
แปลงมันเล็กอะเนาะเราก็
อืม
ปลูก นี่นี่มีใบชะพลู นี่เพิ่งลงใหม่เหรอคะใบชะพลู
เพิ่งลงใหม่
อ๋อ
ยังไม่แตกดี
เออ ลงใหม่เดี๋ยวเขาก็แตกเขาก็จะได้ เนาะได้ผล อันนี้มีอะไรให้ดูอีกอันนี้ปลูกเตยค่ะปลูกเตยอันนี้ต้นอะไรคะ
เนี่ย
อ่า
บอน
บอนนะคะ
บอนคู่กับกระถินกระถินไม่น่าเอาเลยนะพ่อจะเอาเหรอ
<laughs> ต้นกระถินกินยอด
พ่อจะเอาเหรอ
เออ นี่บอนนี่โอ้ปลูกแค่นี้พอกินนะคะ
พอ แค่ไม่กี่ใบหรอกเดี๋ยวมันก็แตกเป็นกอใหญ่
อ๋ออันนี้เพิ่งแต่งใช่ไหมคะ
อืมเพิ่งปลูกย้ายมา
อ๋อ
กอใหญ่
อ๋ออ๋อ นะอันนี้ก็บอน ไม่อะไรมันก็ได้กินแล้วเนาะ
อืมบอนเอาไปแกง
บอน อืม มีอะไรแนะนำอีกคะ
แค่นี้แล้วก็ตะไคร้
ตะไคร้โหตะไคร้ตะไคร้หน้าร้อนนี่แบบ แพงมากเนาะแพงไม่แพ้อย่างอื่นเลยเนาะอันนี้เราปลูกเองก็ให้น้ำหน่อย
แล้วก็เปี้ย
<laughs> แล้วก็ให้น้ำหน่อยเนาะ มันก็จะงามแล้วอันนี้เป็นมะกรูด กูดเราปลูกเองก็ให้น้ำหน่อยเนาะ
ลายสน ทำมาสมกันหลายๆอย่าง
อืม อันนี้เป็นกล้วย
<laughs> กล้วยหอม
เนาะ นี่ก็ ยังไม่ค่อยมีอะไรให้ดูเนาะเพราะว่ามันหน้าร้อน ก็เลยยังไม่ค่อยปลูกอะไรมาก เพิ่งจะเริ่มลงเนาะ เพิ่งจะเริ่มลงผัก
มันจะเริ่มมาปลูก
อืมเนี่ย เพิ่งจะเริ่มลงเดี๋ยวก็พามาดูแค่นี้ก่อนนะคะ ตอนนี้ก็ เริ่มทยอยปลูกผักปลูก สวนครัวปลูกอะไรเพิ่มแล้ว เพราะอากาศเขาเริ่มดีขึ้นนะ นะ เราก็ต้องคอยมาทำความสะอาดเหมือนกันนะเนี่ยเนี่ย
อืม
พอฝนเริ่มมาใช่ไหม ก็เริ่มเก็บหญ้านะ
ยาก
<laughs> เนี่ย เห็นไหม พอพอเขาเริ่มได้น้ำได้ฝน
หญ้าก็เริ่มมา
ที่มาก็คือหญ้าก็เริ่มมาใช่ไหม
หญ้าก็เริ่มมางามด้วย
งามด้วย
แข่งกันกับผัก
เนี่ยนี่เห็นไหมเราต้องคอยเก็บ เก็บหญ้า และนี่ค่ะก็ใช้เวลาเลิกงานเนาะ ช่วงเย็นๆก็นี่ค่ะ เก็บหญ้าบ้างปลูกผักบ้างก็เป็น วิถีชีวิตบ้านๆนะคะ
มะนาวมะนาวเห็นไหม
เนี่ยเห็นไหม
ลูกใหญ่
ทีนี้ค่ะ ก็กลับมาก็ ลงสวนหลังบ้านกับแปลงเล็กๆนะคะ อันนี้เริ่มหาย คลายร้อนแล้วก็ มาลงมือค่ะ ปรับปรุงสวนใหม่ค่ะเริ่มปลูกผักชุดใหม่นะคะ อันดับแรกค่ะพอฝนมาหญ้าก็มาค่ะ <laughs> ฝนมาหญ้ามาแต่ก็มาพร้อมๆกับความ งามของผักเนาะ นี่กะเพรานี่ขึ้นเองเนาะใบกะเพรานี่ขึ้นเอง จากต้นสู่ต้นเนาะเขาก็ไว้ให้เขาแก่ๆเนาะเดี๋ยวใบเขาร่วงเขาก็จะมา ตอนนี้ก็มาอัปเดตสวนให้ดูแค่นี้ก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวถ้าเขาโตยังไงแล้วก็จะพามาชมใหม่นะคะ
ไม่มีขี้วัวเนี่ยเนาะ ก็ไม่ทำไมเหมือนกะเพรา
<laughs> นี่อ่ะอ่านะ อันนี้ก็ พามาชมแค่นี้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวถ้าเขาโตยังไงแล้วเดี๋ยวจะพามาชมอีกนะคะ
เหมือนว่าขี้วัว นี่นะ สีส้มเลย
ขอบคุณนะคะที่รับชม สวัสดีค่ะ